สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กําลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในหน้าขณะนี้นะครับซึ่งคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนําโปรโมชั่นเสริมสําหรับท่านที่ใช้ซิม d ีแทในระบบเติมเงินกันอยู่นะครับซึ่งโปรโมชั่นตัวนี้นะครับก็เป็นโปรโมชันที่ใช้ในการโทรในเครือข่าย d t แทตลอด24ชั่วโมงนะครับซึ่งมีอายุการใช้งาน7วันนะครับเพียงแค่ ห้บาทเท่านั้นนะครับชื่อโปรโมชั่นว่าโปร d ีแท็โทรไม่อั้นเบอร์ดีแท็ตลอด24ชั่วโมงนาน7วันนะครับเพียงแค่50บาทนะครับก็ใช้ในการโทรในเครือข่ายของ d ีแท็ได้ไม่อั้นเลยนะครับตลอด24ชั่วโมงซึ่งการโทรในแต่ละครั้งนั้นจะต้องจำกัดไม่เกิน60นาทีนะครับถ้าเกิดเกิน60นาทีส่วนที่เกินจะต้องจ่ายนาทีละ99สตางค์นะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะโทรครั้งหนึ่งไม่เกิน60นาทีนะครับหลังจากนั้นวางสายแล้วก็กดโทรใหม่ได้นะครับตลอด24ชั่วโมงนะครับก็อ,อย่างเช่นโทรสัก50นาทีวางสายแล้วโทรใหม่โทรสัก55นาทีวางสายแล้วก็โทรใหม่นะครับเพื่อที่จะไม่ต้องจ่ายส่วนเกินนะครับเพียงแค่50บาทนะครับใช้ได้7วัน50บบาทนี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับถ้าเกิดรวมภาษีมูลค่าเพิ่มก็ 53.50สต่าตางค์นะครับก็ปัดทศดนิยมขึ้นเป็น54บาทนะครับเพราะฉะนั้นท่านมีเงินในระบบ54บาทท่านก็กดสมัครโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยนะครับวิธีการกดสมัครก็กดดอกจัน104ดอกจัน8 3 1ดอกจัน8 4 8 8 8, 3 4 4 สี่ <4 S 2> เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกหลังจากนั้นรอรับ SMS ยืนยันการสมัครนะครับย้ำวิธีการสมัครอีกครั้งหนึ่งนะครับกดดอกจัน104ดอกจัน831ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับกับโปรโมชั่นโปรดีแท็กโทรไม่อันเบอร์ดีแท็กตลอด24ชั่วโมงนาน7วัน เพียงแค่50บาทเท่านั้นนะครับเป็นโปรโมชันตัวเองนะครับที่ถือว่าคุ้มสุดๆเลยทีเดียวนะครับก็ตกเฉลี่ยวันหนึ่งก็น่าจะสักประมาณ9บาทกว่าๆมั้งนะครับสำหรับโปรโมชันตัวนี้นะครับก็ถือเป็นโปรโมชันที่ถูกนะครับสำหรับท่านที่ใช้โทรในเครือข่าย d t แทด้วยกันนะครับก็สามารถที่จะกดสมัครกันได้เลยนะครับกดดอกจัน104ดอกจัน 3, ่าขออภัยเรื่อใหม่นะครับกดดอกจัน1 0 4 ดอกจันแปดสามหนึ่งดอกจันแปดสี่แปดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับเพียงแค่นี้ท่านก็ได้ใช้โปรโมชั่นโปรดีแท็กโทรไม่อัน้นเบอร์ d ีแท็ตลอด24ชั่วโมงนาน7วันเพียงแค่50บาทกันได้เลยนะครับยังไงก็ขอให้สนุกกับการใช้โปรโมชั่นโทรในเครือข่าย d ีแท็ตลอด24ชั่วโมง7วัน50บาทด้วยก็แล้วกันนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ